ทรงไม่ซ้ำแล้วก็จำทรงไม่ได้ครับ ย้อนกลับไปในคลิปก่อนๆเนาะก็จะมีการอธิบายว่าทรงไม่ซ้ำจำทรงไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นสโลแกนหลักอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่เป็นคนชอบมองภาพก่อนที่เราจะตัดผมครับ ต้องบอกตามตรงว่าการออกแบบนะครับ มันจะไม่ได้เป็นการ ออกแบบหรือคิดให้ลูกค้าทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกอย่างของเฟิร์สจะดักไว้แค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นของลูกค้าที่หนึ่งเลยมีแบบมาสองอยากได้ในรูปแบบไหนสำคัญสุดที่เฟิร์สต้องการถามลูกค้าคือไม่ชอบอะไรมากกว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ตัดทรง basic หรือพื้นฐาน ทุกอย่างจะเป็นตามแบบแล้วก็ adapt ตามความเหมาะสมกับสภาพเส้นผมแล้วก็รูปหน้าของลูกค้า แม้กระทั่งเราตัดเองแล้วลูกค้ากลับมา feedback ว่าเฮ้ยอยากเอาทรงนั้นทรงนี้อะไรเงี้ยพอเราเห็นตำหนิปุ๊บเราก็จัดกันก็คือมีการอาจจะเป็นลักษณะทรงเดิม แต่อาจจะมี detail เพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆมาเลยครับผมคนไหนอยากให้เฟิร์สออกแบบให้ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเนาะก็จะออกแบบให้ตามลักษณะเส้นผม ถ้าลูกค้าโอเค เราก็ดีไซน์กันให้ออกมาเป็นทรงผมที่ลูกค้าต้องการแล้วก็เฟิร์สต้องการเหมือนกันโอเคครับ